สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้มีเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มาให้ท่านรับชมครับ ด้านหน้าก็จะเป็นภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีรูปวัดพระศรีศาสดารามนะครับ วงขอบเหรียญเบื้องบนก็จะมีประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หนึ่งบาทนะครับ เดี๋ยวผู้ชม ผมขออนุญาตดูตรงนี้ ข้างใต้ก็จะมีตราสัญลักษณ์นะผู้ชมนะ เป็นตราสัญลักษณ์โรงกษาปณ์นะครับ โรงกษาปณ์ ออกแบบนะครับออกแบบตัวย่อนะครับของปี พุทธศักราชนะครับ พุทธศักราช โค้ด โค้ดที่เขาผลิตก็จะมี นะผู้ชมนะ จะมีปีสองห้านะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วก็สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ แต่ละโค้ดนั้นก็จะ จำนวนการผลิตก็แตกต่างกันนะผู้ชมนะ แตกต่างกันไปนะ มากน้อย ครับ เหรียญที่นำเสนอนะผู้ชมนะ ไม่จำเป็นที่ดูที่โค้ดนะผู้ชมนะโค้ดอะไรหายากอะไรไม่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 สนนะนะ แล้วก็ไม่สนตัวนี้ด้วยนะพระเศียรนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นพระเศียรเล็กนะพระเศียรเล็กหายากนะครับหาทางชาติไม่เจอแล้ว นะ อยู่ในมือนักสะสมหมด เหรียญราคาแพงๆนะ เหรียญนี้นะครับถ้าใครเจอนะครับเจอที่ผมจะนำเสนอดังต่อไปนี้นะครับอ่า อ่า อ่าโอเคเหรียญเหรียญเหรียญนี้ผ่านไปก่อนนะผู้ชมนะอ่าขอวางวางไว้ก่อน อ่าดูเหรียญเหรียญที่สอง อ่านะครับอ่าเหรียญที่สองผู้ชมนะ อ่าผู้ชมให้สังเกตพวกจะมีพวกนี้แถวแถวนี้จะมี เงาซ้อนด้วยนะผู้ชมนะ เงาซ้อนด้วยนะแล้วก็จะมีขีดตรงนี้ มีขีดนะผู้ชม ครับจะมีเงาซ้อนนี่ ตามนี้ด้วยนะครับ ตามรูปเจดีย์นะผู้ชมจะมีเงาซ้อนนะครับ อ่าตัวนี้ก็ซ้อนด้วยนะซ้อน อ่าแล้วก็จะมีขีดตรงนี้ขีดลงมาแล้วก็ ตรงใต้เลขเลขเลขสองไทยกับจนจรดถึงเลขห้านี่ก็จะมีขีดเหมือนกันผู้ชม อ่าจุดสำคัญก็จะมีเส้นนี้เหมือนกันผู้ชม นะเส้นนี้เหมือนกัน อ่าส่วนด้าน อ่าด้านหน้าก็จะมีเงาครับผู้ชมจะมีเงาเนี่ย หน้าพระพักตร์ของพระองค์เนี่ยจะมีเงาซ้อน เนี่ยแถวนี้ก็จะมีเงาซ้อนเหมือนกันนะผู้ชม อ่านี่นี่คือเหรียญปกติแบบธรรมดาทั่วไปนะผู้ชมนะไม่มี ไม่มีราคานะผู้ชมไม่มีราคา อ่าผู้ชมมาดูเหรียญที่มีราคาแพงครับอ่าผู้ชมดูตรงนี้ครับ อ่า ดูตั้งแต่ ประเทศไทยจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะผู้ชมนะอ่า ตัวประเทศไทยผู้ชมดูนะ อ่าครับจะมีเงาซ้อนเหมือนกันผู้ชมนะเนี่ยเทียนหัวยอยักษ์ไหมผู้ชมนะครับซ้อนเงาใต้นี้ด้วย นะครับ ครับ เงาซ้อนนะผู้ชม อ่าผู้ชมดูตรงนี้ เห็นไหม จะมีขีดลงมา จรดตรงจุดนะครับอ่าแล้วก็เนี่ยตรงเลขสองไทยจรดเลขห้ามีเหมือนกันผู้ชมเห็นไหม นี่นี่ผู้ชมเห็นขีดไหม อ่า อ่าผู้ชมครับ เส้นนี้จะต้องมีนะผู้ชมนะนะครับดูให้ดีครับจะต้องมีเส้นนี้ด้วยนะ อ่าเนี่ยเส้นนี้สำคัญนะผู้ชม ครับ เห็นไหม นี่ด้วย เยอะนะผู้ชม อ่า ราคาสูงมากครับผู้ชมนะถ้าใครมีนะครับราคาสูงมากนี่ครับอ่าผู้ชมเห็นหัวเนี่ยไหม อ่า นะครับ ตรงประเทศไทยไหมเป็นหัวเงา นี่ ชมเล็กนะนี่ ครับ อ่ามาดูด้านหน้านะ ด้านหน้าของพระเศียรเห็นไหมคำว่าภูมิพลผู้ชม ชมนะนี่จะมีเงาซ้อนเหมือนกัน ภูมิพลอดุลยเดชเงาซ้อนเห็นไหม ครับเนี่ยใต้สระอิเห็นไหม ครับ จะมีขีดขีดเนี่ยเงา สระอูไหมผู้ชม ฮะอ่านี่นี่เห็นไหมผู้ชม นี่ครับ นี่สวยเป็นมิติเลยนะผู้ชม นะ สังเกตดีๆนะผู้ชม อ่า ถ้าใครมีแบบนี้นะครับอ่า ไม่จำเป็นต้องพระเศียรเล็กนะครับไม่จำเป็นต้องพระเศียรเล็กนะครับ นะครับ หลักหมื่นนะครับให้หนึ่งหมื่นบาทเลยนะครับ อ่า หนึ่งหมื่นบาทนะครับอ่าถ้าใครมีแบบนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาทนะผู้ชม อ่ารับซื้อนะครับรับซื้อหนึ่งหมื่นบาทเลยนะผู้ชม เนี่ยเงาซ้อนทั้งนั้นเลยผู้ชม นะครับ อ่าตอนนี้พระเศียรเล็กราคาอยู่ราวๆพระเศียรเล็กนะตรงนี้ราวๆแปดพันนะไม่เกินหนึ่งหมื่นนะครับอ่า ยู เอ็น ซี นะครับไม่เกินหมื่นนะราวหมื่นหมื่นนะ นะถ้าเป็น ยู เอ็น ซี อ่า นี่ไม่ต้องถึง ยู เอ็น ซี เออ ไม่ต้องพระเศียรเล็กนะผู้ชมมากนะอ่าประทานโทษ ไม่จะเป็นพระเศียรเล็กนะครับอ่าอ่าผู้ชมอีกจุดนะครับอ่าผู้ชมดูนะ จุดเหล่านี้นะผู้ชมเหล่านี้สำคัญนะครับจะต้องมีนะครับจะต้องมีนะ นะครับเงาซ้อนนะครับจะต้องมี นะนี่เงาซ้อนเห็นไหมผู้ชม นี่ครับ เนี่ยขอพระเจดีย์เนี่ยอ่านี่นี่เงาซ้อนตรงนี้ด้วย จุดนี้ครับอ่านี่ครับเห็นไหม นะเงา นะครับ อ่า เนี่ยผู้ชมดีนะอ่าเห็นไหมเห็นไหมนี่ครับ นี่ อ่า ดูเลยนี่ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะผู้ชมว่าขีดนี้จะต้องมีนะครับอ่าขีดนี้จะต้องมีด้วยนะ นะครับนะครับ จุดนี้จุดนี้ นะครับนี่ชัดไหมผู้ชม หนึ่งหมื่นบาทเลยนะครับนะครับอ่านี่ครับขีดขีดเนี่ยอ่า เห็นไหม อ่าผมจะให้ดูเหรียญปกติแบบแบบธรรมดาทั่วไปผู้ชม เงาซ้อนตรงนี้ไม่มีผู้ชมเห็นไหม จะไม่มีเงาซ้อนแถวๆนี้ ไม่มีพวกนี้ก็ไม่มีผู้ชมไม่มีขีดมีอะไร ข้างใต้นี้ก็ไม่มีผู้ชมเห็นไหม อ่า นะครับ จะเปรียบเทียบให้ดูนะผู้ชม ไม่มีนะผู้ชม นะ ท่านผู้ชม แต่นี่เหรียญอะไรวะ เดี๋ยวผมส่องดูแล้ว ไม่ใช่นะ นะผู้ชมเห็นไหม เนี่ย อ่า โอเคครับตามนี้นะครับผู้ชมครับตามนี้ครับอ่า ถ้าใครมีครับตามที่ที่บอกนะครับอ่า ราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับผู้ชมนะ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมไว้พบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ